เดี๋ยวในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึงลิมิตอีกรูปแบบหนึ่งก็คือลิมิตที่ x มีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ x เข้าสู่ infinity นะครับ x เข้าสู่ infinity เนี่ยจะเป็นการที่ x เนี่ยเคลื่อนที่ไปในทิศทางนี้ x ก็คือจะมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นอนันต์เนาะแล้วก็จะมีอีกทิศหนึ่งก็คือว่า x จะเข้าสู่ลบ infinity หรือก็คือ x เนี่ยจะลดลงอย่างไม่มีขีดจำกัดการที่ x เข้าสู่ลบ infinity เนี่ยก็แปลว่า x จะวิ่งไปในทิศทางตรงกันข้ามกันเป็นลูกศรสีชมพูตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้เราจะมาดูการหาค่าลิมิตที่อนันต์ของฟังก์ชันจากกราฟกันดูก่อนเดี๋ยวเริ่มมาเรามาดูกราฟของฟังก์ชัน tan inverse x ซึ่งตรงนี้จริงๆโจทย์ก็ให้กราฟมาโดยที่ผมไปวาดในโปรแกรมตรงนี้อยู่แล้วกัน ก็คือว่าเดี๋ยวสมมติตอนนี้ผมมีเป็น tan inverse ของ x นะครับช่องแว่งอาจได้กราฟสีดำมาแล้วนะขอซูมตรงนี้มาก่อนอ่ะโอเคก็เป็นกราฟ tan inverse อย่างที่เห็นเมื่อกี้เนาะทีนี้เดี๋ยวผมใส่จุดเอาไว้ให้ดูให้นี่เลยละกัน ก็จะเป็น tan inverse ของ x ไม่ใช่ดิ tan inverse ของ x อ่ะแบบนี้นะครับ x แบบนี้นะอ๋อเจ็บชัดตรงนี้อ่ะโอเค ทีนี้ขอเอาให้เส้นมันใหญ่อ่ะทีนี้การที่ x เข้าสู่ infinity ก็คือการที่จุดสีแดงของเราตอนนี้วิ่งไปทางขวาเรื่อยๆ แล้วเราอยากจะรู้ว่าความสูงของจุดสีแดงเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ ซึ่งถ้าผมลองซูมออกมาดูนะ แล้วจุดสีแดงเนี่ยก็วิ่งไปทางขวาปุ๊บไปเรื่อยๆวิ่งทางขวาไปเรื่อยๆวิ่งอีกวิ่งอีกอะไรอย่างเงี้ยอะไรนะ ซึ่งถ้าเราดูซูมออกมาเยอะๆเนี่ยก็จะเห็นว่าต่อให้ไอ้จุดสีแดงอันนี้วิ่งไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้ขึ้นไปสูงอะไรเท่าไหร่นะครับ ต่อให้มันวิ่งไปถึงไหนก็แล้วแต่เนี่ยความสูงของมันเนี่ยถ้าผมลองดูค่านะ ความสูงของจุดสีแดงตรงเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณประมาณหนึ่งกว่าๆตรงนี้เห็นเห็นประมาณหนึ่งกว่าๆเนาะซึ่งตัวเลขเป๊ะๆของมันเนี่ยที่จริงก็คือพายส่วนสี่นะครับเดี๋ยวได้ที่ไม่ใช่ดิพายส่วนสองดังนั้นเราก็เลยจะได้ว่าลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ infinity ของ tan inverse เนี่ยก็เลยจะมีค่าออกมาเท่ากับพายส่วนสองไป ถ้าหากว่าจุดของเราวิ่งไปในทิศทางนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าค่าของฟังก์ชันความสูงของจุดเมื่อกี้มันก็จะเข้าสู่พายส่วนสองเนาะแล้วก็ในทำนองเดียวกัน ถ้าหากว่าจุดสีแดงของผมปื๊ดวิ่งกลับไปในอีกทิศทางหนึ่งโอเคถ้าวิ่งกลับไปในอีกทิศทางหนึ่งก็คือวิ่งไปทางซ้ายเรื่อยๆ สังเกตว่าถ้าจุดสีแดงของเราวิ่งไปทางซ้ายเรื่อยๆเนี่ยความสูงของมันก็จะเป็นลบ ซึ่งถ้าดูตรงนี้แบบนึงนะอาจจะมองแกนไม่ค่อยชัดอ่ะโอเคความสูงของมันนี้ก็จะเป็นลบหนึ่งกว่าๆอะไรตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นลบพายส่วนสองไปตามที่เราเห็นตรงนี้เนาะก็จะเป็นลบพายส่วนสองไปดังนั้นลิมิตอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ลิมิตฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นลบพายส่วนสองไปอ่ะฟังก์ชันต่อมาก็จะเป็น e กำลัง x e กำลัง x เดี๋ยวผมขอมาพลอตตรงนี้ก่อน e กำลัง x แล้วก็เดี๋ยวผมแก้ตรงนี้เหมือนเดิมแล้วกันอันนี้ก็จะกลายเป็น e กำลัง a ไป e ยกกำลัง a อ่ะโอเค ทีนี้ที่จริง e กำลัง x ฟังก์ชันตัวนี้หน้าตากราฟก็น่าจะเคยเห็นอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้ก็มองไม่ยากนะครับว่าถ้าจุดสีแดงของเรานะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผม ปรับค่าตรงนี้ก่อน ตั้งแต่ ลบสิบถึงสิบนะครับ สังเกตว่าถ้าจุดสีแดงของเราตรงนี้ วิ่งไปทางขวาเรื่อยๆ มันก็จะมีค่าสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฟังก์ชัน exponential เนี่ย ฟังก์ชัน exponential เนี่ยที่จริงมันจะวิ่งเร็วมาก สังเกตว่าความสูงของจุดสีแดงเนี่ยมันก็จะวิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่มีขีดจำกัด ดังนั้นลิมิตของฟังก์ชันตัวนี้เมื่อ x เข้าสู่ infinity มันก็เลยจะออกมาเท่ากับ infinity ไป แต่ว่าในขณะเดียวกัน ถ้าเราวิ่งไปในอีกทิศทางหนึ่งนะ สังเกตว่าถ้าจุดสีแดงของผมเมื่อกี้วิ่งไปทางซ้ายมือขยันวิ่งไปทางซ้ายมือ หรือวิ่งไปทางซ้ายมือสังเกตว่าความสูงของมันเนี่ยก็ไม่ได้จะอยู่สูงจากพื้นดินแล้วนะครับ ความสูงตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ไป เราก็เลยจะได้ว่าลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ลบ infinity จะออกมาเท่ากับศูนย์ไปเนาะ ตรงนี้ก็จะออกมาเท่ากับศูนย์ไป อ่ะ ถ้าเรามาดูตัวถัดมา e กำลังลบ x นะครับ e กำลังลบ x ตรงนี้ผมก็แอบปรับแก้นิดหนึ่งแล้วกัน อ่ะโอเค ทีนี้ e กำลังลบ x เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนภาพสะท้อนของตัวฟังก์ชันเมื่อกี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้า x วิ่งเข้าสู่ infinity ถ้าจุดแดงวิ่งไปทางขวาเนี่ยลิมิตก็จะเป็นศูนย์ไป ส่วนถ้าเป็นอีกทิศหนึ่งถ้า x วิ่งไปทางลบ infinity จุดแดงตรงเนี้ยก็จะวิ่งไปไม่ใช่สิประเด็นนะเมื่อกี้จะพูดถ้าหากว่า x วิ่งเข้าสู่ infinity ค่าของฟังก์ชันความสูงของจุดแดงตรงนี้จะเป็นศูนย์ไป แล้วก็ถ้า x วิ่งเข้าหาลบ infinity ถ้าจุดแดงวิ่งไปทางซ้ายตรงนี้ความสูงก็จะเป็น infinity ไปเราก็เลยจะได้ว่าลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ infinity ตรงนี้เมื่อกี้บอกว่าจะได้ศูนย์เนาะ ส่วนอีกทิศหนึ่งเมื่อ x เข้าสู่ลบ infinity เนี่ยตรงนี้จะมีค่าออกมา เท่ากับ infinity แบบนี้ไปนะครับ ฟังก์ชันถัดมาตรงนี้เป็นฟังก์ชัน log เนาะ เดี๋ยวผมขอพอดกราฟเหมือนเดิมแล้วกัน ก็คือเราจะมี log x ตรงนี้ผมอ่านแบบอเมริกันเนาะ ผมก็จะอ่านเป็น log ไปนะครับ อันนี้ผมก็ขอแก้เป็นฟังก์ชัน log ไปด้วย อ่ะโอเค ทีนี้สังเกตว่าที่จริงแล้วฟังก์ชันตรงนี้มันจะไม่นิยามเราหาค่า log ของเลขที่เป็นลบไม่ได้เนาะ log เนี่ยมันจะนิยามสำหรับค่า x ที่เป็นบวกนะครับ ทีนี้สังเกตว่าถ้าหากว่าค่า x ของเรามีค่าเพิ่มไปเรื่อยๆ ก็คือค่า a ตรงนี้ปรืดวิ่งไปทางขวาเรื่อยๆอันนี้ผมเอาใหม่ ถ้าค่า a ของเราสังเกตว่าถ้าจุดสีแดงตรงนี้ วิ่งปรืดไปทางขวาเรื่อยๆ สังเกตว่าความสูงของมันจะเป็นเท่าไหร่เอ่ย ซึ่งถ้าดูเผินๆที่แรกเนี่ยมันก็ดูไม่ได้สูงขึ้นนี่นะตรงนี้มันก็จะสูงยังไม่ถึงสิบดี แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าผมยิ่งซูมออกไปเรื่อยๆเนี่ยค่า a ของเราตรงนี้ไม่ใช่สิค่า a ค่าความสูงของจุดแดงตรงนี้มันก็จะวิ่งสูงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ถ้าผมจะหา log สมมตินะ ถ้าผมจะหา log ของเลขที่เยอะๆ สมมติเราจะหา log ของล้าน หรือ log ของล้านล้าน หรือ log ของล้านล้านล้าน เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย ผมเติมศูนย์เข้าไปเรื่อยๆกี่ตัวก็ได้ และค่าของ log ตรงเนี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นตรงเนี้ยกราฟของฟังก์ชัน log อะมันจะมองยากๆนิดนึง แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยจุดสีแดงอันเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นสูงเลย แต่ว่ามันก็จะเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดเราจะมองไม่ออกแค่นั้นเอง มองด้วยตาเปล่าจะยากนิดนึงลิมิตตรงนี้มันจะออกมาเท่ากับ infinity ไป แล้วก็ในอีกทิศหนึ่งสังเกตว่าตรงเนี้ยเราเราไม่สามารถหา log x เมื่อลิมิตเราไม่สามารถหาลิมิตของ log x เมื่อ x เข้าสู่ลบ infinity ได้นะครับ เพราะว่าฟังก์ชัน log ของเราตรงนี้ไม่นิยามเมื่อ x เป็นลบเนาะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะหาลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ศูนย์เดี๋ยวผมดึงจุดแดงมาตรงนี้กันนะตรงนี้ สังเกตว่าเมื่อ x เข้าสู่ศูนย์จุดแดงวิ่งเข้าสู่ศูนย์ตรงนี้ความสูงของมันก็จะเป็นลบ infinity ไป ตรงนี้ความสูงก็จะเป็นลบ infinity ไป เราก็เลยจะได้ว่าลิมิตของฟังก์ชัน log หรือว่าดูกราฟสีน้ำเงินตรงนี้ก็ได้ ถ้าหากว่า x เข้าสู่ศูนย์จากทิศที่เป็นบวกนะครับ การที่ทิศเป็นบวก เดี๋ยวผมใส่เป็นสีเป็นสีม่วงแล้วกัน ทิศที่เข้าสู่ศูนย์จากทางบวกเนี่ยก็จะเป็นลูกศรสีม่วงตรงนี้เนาะ ค่าของฟังก์ชัน log กราฟสีน้ำเงินตรงนี้ก็จะเป็นลบ infinity ไปนะครับ ตรงนี้ก็เลยจะเป็นลบ infinity ไป อ่ะโอเค ต่อถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันโคไซน์เนาะ ซึ่งฟังก์ชันโคไซน์เราก็จะพอนึกหน้าตามันออกนะครับ ฟังก์ชันโคไซน์หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ไป ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าหากว่าเราดูจุดแดงนะ เดี๋ยวผมขอใส่ตอนนี้เป็นโคไซน์ต่อ โคไซน์ของ a ซึ่งถ้าเราดูจุดแดงนะ ถ้าจุดแดงวิ่งไปทางขวาเรื่อยๆ สังเกตว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจุดแดงนี้ก็จะวิ่งขึ้นเขาลงห้วยขึ้นเขาลงห้วยไปเรื่อยๆก็มันก็จะเด้งอยู่ระหว่างหนึ่งกับลบหนึ่งนะครับ ดังนั้นในกรณีนี้เราก็เลยถือว่าลิมิตหาค่าไม่ได้ไป ส่วนถ้าจุดแดงเนี่ยวิ่งไปทางซ้ายก็จะเกิดสิ่งเดียวกันนั่นแหละ ก็คือจุดแดงตรงนี้ก็จะขึ้นเขาลงห้วยไปเรื่อยๆ ดังนั้น มันก็เลยจะไม่ลู่เข้าสู่ค่าใดค่าหนึ่งนะครับ เราจะสรุปว่าลิมิตสองตัวตรงนี้หาค่าไม่ได้ทั้งคู่ไป ลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ infinity ตรงนี้จะหาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้ แล้วก็ลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ infinity เข้าสู่ลบ infinity ตรงนี้ก็จะหาค่าไม่ได้ด้วยเหมือนกัน